สร้างจากอิฐนั้นแข็งแรง เจ้าหมาป่าโกรธจัด มันจึงปีนขึ้นไปบนหลังคา แล้วตะโกนลงมาทางปล่องไฟ ถ้าข้าเผาบ้านเจ้าให้พังลงมาไม่ได้ ข้าก็จะลงไปทางปล่องไฟ แล้วเขมือบพวกเจ้าให้หมดทุกตัวเลย
ไม่ไม่อายนะ
ไม่ไว้จำหลังอ่ะ
ไม่เมยอายไม่เมยมอยี่เตียนแต่อ่ะตัวหุยหมาป่าชาอะไรนั่นนะปล่องไฟน่ะอ่ะใจข้างมา
อันนี้ปังไปเหรอ
ครับครับ
เป็ดเป็ด
The three little pigs
เป็ด
ครับ pig pig
ดักดักร้องไห้
duck ครับ
รับเปิดระดังหิวแบบอยู่ไปดี
ครับ
The big bad wolf
The big bad wolf.
jumped and landed with a huge splash. In the third little pig had just put a pot of
ป้า อ่านไง อ่ะ
The third little pig อ้าวจำไม่ได้
turnips on the fire to boil
ป้าป้าอ่านไม่ไง
when he saw his brother.